สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอตอนการต่อสู้ในวิดีโอชุดวิธีการเล่น Call of Cthulhu ผม Tententh เป็นผู้แปลและพากย์วิดีโอชุดนี้ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายกฎการต่อสู้ระยะประชิด อย่าลืมใช้ Time Stamp เพื่อความสะดวกของคุณล่ะ และผมจะอธิบายกฎการต่อสู้ระยะไกลในตอนต่อไป เพราะว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะตัว ความเดิมในตอนที่แล้ว ผมได้อธิบายกฎพื้นฐาน ค่าสถานะและ skill ในวิดีโอนี้เราจะได้ต่อสู้กันเยอะพอๆกับการทอย skill เหมือนเดิม ยิ่งทอยได้น้อยผลก็ยิ่งดี แต่ถ้าคุณอยากจะทบทวนดูว่าทอยเต๋า skill ยังไง คุณก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในตอนที่แล้วตาม playlist เลย ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็กระโจนไปสู่ความวิปลาสกันเลย ไม่เหมือนกับ Tabletop RPG เกมอื่นๆ การต่อสู้ใน Call of Cthulhu มักจะเกิดขึ้นกันในจินตนาการ หมายความว่าส่วนใหญ่เราจะเล่นกันผ่านจินตนาการกันเอง มากกว่าจะมาตั้ง miniature และส่วนประกอบอื่นๆ แล้วเดินกันตามช่อง การต่อสู้จะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต และทุกคนมีสิทธิ์ภาพตัดได้เสมอ ดังนั้นจะดีที่สุดถ้าจะหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ยังไงก็ตามใน scenario ส่วนใหญ่จะได้ต่อสู้แน่ๆกันสักฉากสองฉาก ดังนั้นก็ควรรู้วิธีสู้ไว้ดีกว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ยาวพอเพื่อจะเสียค่าสติทั้งหมด เอาละผมจะสาธิตให้ดูว่าจะต่อสู้กันยังไง โดยใช้ Investigator ที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว คุณสามารถหา Investigator Sheet ได้ใน Description ด้านล่าง ถ้าคุณอยากจะดูไปพร้อมๆกับวิดีโอนี้ หลังจากที่ได้สมุดบัญชีที่เกี่ยวกับการขนส่งลับๆ ระหว่างแก๊งมาเฟียท้องถิ่นกับลัทธิไร้นาม ลูซิลและลุงของเธอฟีเนียสมาถึงทางตันกับการสืบสวนของพวกเขา พวกเขาไม่เข้าใจว่าสัญลักษณ์ของวัตถุโบราณที่ลักลอบขนย้ายมาในสมุดคืออะไร ฟีเนียสเลยตัดสินใจว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าของเขาโรซาลิน ตั้งแต่ที่สามีของเธอตาย โรซาลินได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศอันห่างไกล ในเวลาเดียวกันกับที่ลูซิลและคนอื่นๆมาถึง มันก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว ด้วยความบังเอิญ ลูซิลได้พบว่ามีคนสวมหน้ากากแปลกๆอยู่ในบ้าน แล้วดูจากรูปพรรณสันฐานแล้ว เธอเชื่อเต็มร้อยเลยว่ามันต้องเป็นคนชั่วแน่ๆ เคยเห็นคนที่ถือมีดไปมาแล้วใส่หน้ากากแปลกๆมาขอขนมกินที่บ้านคนอื่นไหมล่ะ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจจัดการด้วยความยุติธรรม ด้วยการให้สกอตแอบเข้าไปแล้วทำการลอบโจมตี skill stealth ของสกอตมีแค่ ยี่สิบ แต่โชคดีที่เขาทอยได้ต่ำกว่าแล้วทอยสำเร็จ ในบางสถานการณ์ก่อนจะเริ่มการต่อสู้ คุณสามารถที่จะลอบโจมตีศัตรู แล้วได้โจมตีศัตรูฟรีครั้งหนึ่ง เมื่อใช้ Simple หรือ Improvised Weapon อย่างไม้คริกเก็ตคู่ใจของเขา เขาต้องใช้ skill Fighting Brawl เพื่อที่จะฟาดใส่ศัตรู skill ของเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปกติแล้วเขาจะต้องทอยให้ได้ เจ็ดสิบ หรือต่ำกว่าเพื่อสำเร็จเพื่อฟาดใส่ศัตรู แต่เมื่อศัตรูถูกลอบโจมตีและไม่ได้ป้องกันตัวอยู่ คุณจะทอยได้สำเร็จเสมอ ตราบใดที่ไม่ได้ fumble หลังจากที่โจมตีโดน คุณจะต้องทอยค่า damage จากการโจมตี My Cricket มี damage อยู่ที่ หนึ่ง ดี แปด บวกด้วย damage bonus ของ Investigator damage bonus และ Build นั้นมาจาก Strength และ Size ของ Scott ผมจะให้รายละเอียดอีกทีในวิดีโอตอนการสร้างตัวละคร แต่ตอนนี้เรามาทอยเต๋า damage กัน โอ้ไม่ เขาทอยได้แย่มากและทำไปแค่สอง damage ทันทีที่เขารู้ตัวว่ากำลังถูกโจมตี cultist เลยเรียกพรรคพวกของเขา แล้วการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ใน Call of Cthulhu เป็น Turn Based แล้วการจะดูว่าใครได้เล่นก่อนนั้นง่ายมาก คุณแค่เอา Dexterity ของทุกคนที่จะต่อสู้มาเทียบกัน แล้วคนที่มีมากกว่าก็จะได้เริ่มก่อนคนที่มีน้อยกว่า Dexterity ของลูซิลมีเยอะที่สุดในนี้ เธอจึงได้เริ่มเป็นคนแรก ในกรณีที่เสมอกันอย่างสกอตกับฟีเนียส ให้เทียบค่าการต่อสู้กัน เราจะเทียบการต่อสู้ระยะประชิด แล้วสกอตมีค่า skill Fighting Brawl ที่สูงกว่า ดังนั้นเขาจึงได้เริ่มก่อนฟีเนียส ใน turn ของพวกเขา Investigator สามารถเลือกทำได้หนึ่งอย่างจากการกระทำดังต่อไปนี้ Attack หรือโจมตี Fighting Maneuver Run หรือหนี ที่คุณทำได้เสมอ Other Action และการร่ายเวทมนต์ เวทมนต์เป็นสิ่งที่อันตรายมาก และหาได้ยากใน Call of Cthulhu ดังนั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันมาก จนกว่าจะได้ดูวิดีโอตอนเวทมนต์และแกรมมัว อีกอย่าง เกมนี้ไม่ใช่เกมวางแผน การเดินจึงไม่ใช่ปัจจัยหลักในการต่อสู้ มันเป็นส่วนหนึ่งใน action ของคุณอยู่แล้ว ลูซิลอยากจะโจมตีใส่ cultist แต่เธอไม่มีอาวุธ Call of Cthulhu ต้องการจะให้ผู้เล่นได้มีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม มันมีดาบแขวนอยู่บนกำแพง และมีห้องครัวอยู่ด้านหลังเธอ เป็นที่ที่เธอจะหามีดได้ง่าย ๆ ดังนั้นเธอจึงสามารถไปหยิบพวกมันได้ แล้วเอามาใช้เป็นอาวุธ โอ้ แต่เธอรู้ว่าการจะไปเอาดาบนั้นมันเป็นกับดัก คุณต้องใช้ skill การต่อสู้อื่นเพื่อที่จะใช้ดาบ แล้วเธอก็ไม่เคยฝึกใช้มาก่อน ดังนั้นเธอจึงต้องใช้ค่า skill พื้นฐานสำหรับ skill Sword Fighting ที่มีแค่ ยี่สิบ มันมี skill ต่อสู้อยู่มากมายในหนังสือ ใช้ขวานบ้าง หอกบ้าง หรือแม้แต่เลื่อยยนต์ แต่สำหรับ Simple Weapon อย่างไม้ มีด และ Improvised Weapon อื่นๆ คุณสามารถใช้ skill Fighting Brawl ได้ Keeper สามารถให้เต๋า damage กับ Improvised Weapon ได้ตามหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับประเภทอาวุธนั้นๆ ผมจะถือว่ามีดทำครัวนั้นเป็นมีดขนาดกลาง ฉะนั้นมันจะมี damage อยู่ที่ หนึ่ง ดี สี่ บวกสอง บวก damage bonus แต่ลูซิลอยากจะได้มีดใหญ่ๆ มีดอย่างปังตอ ผมว่าผมใจดีแล้วนะ ที่ให้มีดขนาดกลางไป แต่ก็เห็นแล้วว่าเธออยากได้มากกว่านั้น โอเค ลูซิล ถ้าเธออยากได้มีดใหญ่ๆ เธอจะต้องทอยโชคให้ผ่าน และเธอได้ fail เธอก็เลยได้มีดทาเนยไป ถึงมันจะเล็ก แต่เธอก็ควรรู้สึกขอบคุณผมนะ ที่อย่างน้อยก็ให้อาวุธไป เลิกจ้องผมได้แล้ว ลูซิล ศัตรูอยู่ใกล้ๆเองนะ กลับไปได้แล้ว เธอของเธอจะนานไปแล้วนะ ลูซิลโจมตีใส่ Cultist A เป้าหมายที่ถูกโจมตีสามารถเลือกที่จะสู้กลับ หรือหลบ หรือจะไม่ทำอะไรเลย เขาเลือกที่จะสู้กลับแล้วทอยได้ normal success แต่ถ้าได้เสมอในขณะที่กำลังสู้กลับ ฝ่ายสู้กลับจะถือว่าแย่กว่า และลูซิลโจมตีโดน เธอทอย damage บวกกับ damage โบนัสที่ลบหนึ่งแล้วเธอทำ damage ไปทั้งหมดหนึ่ง damage Turn ของโรซาลิน เธอไม่มี skill การต่อสู้เลย คงจะดีกว่าถ้าเธอไม่เป็นตัวถ่วง เธอเลยเลือกที่จะหนีจากการต่อสู้ ตราบใดที่มีทางหนีและไม่ถูกตรึงไว้ คุณก็หนีได้ตลอด ตอนนี้ก็ถึง turn ของ Cultist แล้ว Cultist A โจมตีลูซิล เมื่อถูกโจมตี Investigator สามารถเลือกที่จะสู้กลับ หลบ หรือไม่ทำอะไรเลย เธอค่อนข้างที่จะหลบเก่ง เธอเลยเลือกที่จะหลบ เพื่อที่จะหลบให้สำเร็จ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทอยได้ Success ในระดับเดียวกันกับคนที่โจมตีมาหรือดีกว่า ถ้าได้เสมอ คุณก็หลบได้อยู่ดี Cultist B โจมตีสกอต สกอตเลือกที่จะสู้กลับเพื่อโจมตี Cultist เมื่อสู้กลับ คนที่โดนโจมตีจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ดังนั้นสกอตจะต้องทอยให้ได้ Success Level ที่ดีกว่าคนที่โจมตีมาทอยได้ สกอตได้ Extreme Success ในขณะที่ Cultist ได้ Hard Success เขาจึงทำ damage ต่อ Cultist แล้วตัวเองไม่โดนอะไรเลย Cultist C ก็โจมตีสกอตเหมือนกัน แต่เขาได้ทอยเต๋าโบนัสด้วยเพราะกฎ Outnumber หรือ Room หลังจากที่ตัวละครหลบหรือสู้กลับ ทุกการโจมตีที่ตามมาใส่ตัวละครนั้น จะได้เต๋าโบนัส โชคดีที่เต๋าโบนัสไม่ได้ทำให้ดีขึ้น แต่ก็ยังทำให้สกอตลำบากอยู่ดี เพราะเขาโดนไปถึง เจ็ด damage ซึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตสูงสุดของเขาเลย เมื่อการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำ damage ไปครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าพลังชีวิตสูงสุด เขาจะได้รับ Major Wound เขาจะล้มลงไปแล้วต้องทอย Constitution ถ้าเขาได้ fail เขาจะน็อกและหมดสติไป โชคยังดีที่สกอตทำสำเร็จและเริ่ม turn ของเขา เขาโจมตีใส่ Cultist และทอยได้ Extreme Success ที่เหนือกว่าศัตรูที่ได้ Hard Success เมื่อคุณโจมตีด้วย Extreme Success ในขณะที่โจมตีใน turn ของคุณ คุณจะได้ทำ Extreme Damage เนื่องจากสกอตใช้อาวุธประเภททุบ เขาเลยได้ทอย damage เต็มพลัง แปดบวกสี่ จากการทอย damage ของเขา เท่ากับ สิบสอง damage เมื่อ Investigator หรือศัตรูได้รับ damage เท่ากับหรือมากกว่าพลังชีวิตสูงสุด เขาจะตายโดยทันที ใน turn ของเขาฟีเนียสหยิบมีดมาจากห้องครัวและโจมตีใส่ Cultist เขาก็ทอยได้ Extreme Success เหมือนกัน และทำ Extreme Damage แต่เมื่อใดที่เขาใช้อาวุธมีคม เขาจะทำ damage แทงเพิ่ม เหมือนกับอาวุธทุบ เขาจะทำ damage สูงสุด แต่ที่เหลือเขาจะต้องทอย damage จากอาวุธอีกที ด้วย damage สิบ เขาฆ่า Cultist ไปอีกคน และนั่นก็จบการต่อสู้ในรอบแรก มันไม่ได้กำหนดว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่เวลาต่อสู้ มันอาจจะเป็น สิบ วิหรือไม่กี่นาทีต่อรอบ มันก็ขึ้นอยู่กับ Keeper ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ในฉากการต่อสู้ รอบที่ สอง กลับไปเริ่มกันใหม่ แล้วนี่ก็เป็น turn ของลูซิลอีกครั้ง เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าจะต้องถูกรุมแน่ๆ Cultist ทำท่าว่าเขาจะหนี เพื่อที่จะหยุดก่อนที่จะถึง turn ของเขา ลูซิลเลือกที่จะรั้งเขาไว้ แล้วเธอทำได้ด้วย Fighting Maneuver Fighting Maneuver ใช้คู่กับสกิล Fighting Brawl มันก็เหมือนกับการโจมตีนั่นแหละ แต่แทนที่จะทำ damage มันจะทำให้กลายเป็นผลอย่างอื่นได้ อย่างจับตัวสกัดปลดอาวุธ ไม่ก็ผลักคนอื่นให้ตกสะพาน แต่ช่างโชคร้ายที่ build ของลูซิลนั้นเล็กกว่าเป้าหมายของเธอหนึ่งไซส์ เธอจึงต้องทอย Penalty ใน Maneuver ของเธอ ถ้าเธอตัวเล็กกว่าสองไซส์ เธอจะต้องทอย Penalty สองครั้ง และเธอจะทำ Maneuver ไม่ได้ถ้าเธอตัวเล็กกว่าสามไซส์ เคาติสเลือกที่จะสู้กลับด้วย Maneuver แต่ช่างโชคร้ายที่ต่อให้ตัวใหญ่กว่า เขาก็ไม่ได้โบนัสเลย ลูซิลทอยชนะ และตอนนี้เขาถูกจับไว้แล้ว ใน turn ของเขา เคาติสจะต้องทอย Fighting Maneuver ให้ผ่านเพื่อสลัดให้หลุด แต่ลูซิลหลบได้ และเขาก็ถูกจับไว้อย่างนั้น ตอนนี้ถึง turn ของสกอตแล้ว เมื่อเคาติสถูกจับเอาไว้ และทำการสู้กลับไปแล้ว สกอตจึงโจมตีด้วยเต่าโบนัส สอง อัน เขาทำไปแค่ห้า damage แต่นั่นก็เท่ากับพลังชีวิตครึ่งหนึ่งของเคาติส เขาจึงโดน Major Wound เคาติสทอย Constitution ไม่สำเร็จ เขาเลยหมดสติไป และนั่นถือเป็นการจบการต่อสู้สำหรับตอนนี้นะ แต่ตอนนี้สกอตติด Major Wound อยู่ คุณมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในเกมเพื่อที่จะใช้ First Aid กับเขา และ หนึ่ง วันในเกมสำหรับใช้ Medicine ทอยสกิล First Aid สำเร็จเพื่อฟื้นฟู หนึ่ง พลังชีวิต Medicine จะฟื้นฟู หนึ่ง ดี สาม ของพลังชีวิต แต่ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อใช้งาน คุณจะถูกใช้สกิล First Aid และ Medicine ได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อคุณได้รับ Damage Major Wound จะหายไปก็ต่อเมื่อ Investigator ได้ฟื้นฟูพลังชีวิตไปครึ่งหนึ่งหรือมากกว่า แน่นอนว่ามีวิธีฟื้นฟูอื่นๆอีก แต่ผมจะเอาไว้พูดในวิดีโอตอนการพัฒนาและฟื้นสภาพ ในขณะที่กำลังรักษาแผลของสกอต พวกเขาได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดอันน่าสยดสยองจากด้านนอก เมื่อสัมผัสได้ถึงอันตราย พวกเขาจึงพุ่งตัวออกไปเพื่อจัดการทันที ต่อหน้าพวกเขามีร่างคล้ายศพกำลังเดินเซไปมา ร่างที่น่ารังเกียจกับเนื้อเน่าๆ มันคือกู เมื่อยืนต่อหน้าความน่ากลัวนี้ Investigator ทุกคนในที่นี้ต้องทอย Sanity Roll พวกเขา fail ทั้งหมด คนที่เห็นกูแล้วได้ fail ใน Sanity Roll จะต้องเสียค่าสติ หนึ่ง ดี หก ลูซิลเสีย สาม สกอต หก และฟีเนียส ห้า จุด ใครที่เสีย ห้า จุดหรือมากกว่าในทีเดียว ต้องทอยตาม Intelligence ของพวกเขา คนที่ได้ fail แต่ยังเป็นสุขดีที่ไม่เข้าใจความน่ากลัวที่แท้จริง แต่ฟีเนียสทอยสำเร็จ และนั่นแย่สำหรับเขา เพราะเขาถูก Bout of Madness เขาจึงต้องทอย ดี สิบ เพื่อดูว่าความวิปลาสนี้จะสำแดงออกมายังไง และทอย ดี สิบ อีกครั้งเพื่อดูว่าจะนานแค่ไหน Keeper จะดูจากรายการในตารางในหนังสือ และบอกคุณว่า Investigator ของคุณจะได้รับผลยังไง จากผลที่ทอยได้ ฟีเนียสขาก็หมดเรี่ยวแรง และจะอยู่อย่างนี้ไป หก รอบการต่อสู้ เขาถือได้ว่าไร้ค่าด้วยสมบูรณ์ในการต่อสู้นี้ เริ่มการต่อสู้ได้รอบที่หนึ่ง กูมันเร็วกว่าลูซิล และมันโจมตีได้ สาม ครั้ง ลูซิลโจมตีใน turn ของเธอ แต่ด้วย damage โบนัสที่ติดลบ เธอทำไปศูนย์ damage สกอตโจมตีกู ถ้าคุณคิดว่าเขาจะได้เต่าโบนัสด้วยการ outnumber กับกูแล้วก็ คุณก็คิดผิดแล้ว สัตว์ประหลาดที่โจมตีได้มากกว่าหนึ่งครั้งต่อรอบ สามารถหลบหรือสู้กลับได้ตามจำนวนที่โจมตี ก่อนที่คนที่จะโจมตีใส่จะได้เต่าโบนัส เนื่องจากกูสามารถโจมตีได้ สาม ครั้ง เฉพาะคนที่โจมตีคนที่ สี่ เท่านั้นที่จะได้เต่าโบนัส แต่ถึงอย่างนั้นสกอตก็ทำไปถึง สิบเอ็ด damage ซึ่งแรงพอที่จะทำให้เกิด Major Wound ปกติแล้วศัตรูที่เป็นมนุษย์ต้องทอย Constitution เพื่อคงสติเอาไว้ แต่สำหรับ Keeper บางคนจะไม่ใช้กฎ Major Wound เพื่อให้สลบกับ monster เคยมีใครได้ยินมาก่อนไหมว่ากูสามารถถูกตีจนสลบได้น่ะ ผมว่าไม่มีนะ ฟีเนียสพยายามที่จะสู้ แต่ด้วยสถานะเขาตอนนี้ ผมจึงให้เขาทำด้วยเต๋า penalty รอบที่ สอง เป็น turn ของเจ้ากูอีกครั้ง มันโจมตีฟีเนียสสองครั้ง มันมีกฎพิเศษที่บอกว่าการโจมตีคนที่นอนอยู่จะได้เต๋าโบนัส ผมใช้กฎนี้นะ แค่ให้มันโหดขึ้นเฉยๆนะ และการโจมตีครั้งที่ สอง ในเป้าหมายเดิม ก็ได้โบนัสจากการ outnumber เช่นกัน พลังชีวิตของฟีเนียสหมดจนเหลือศูนย์ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้ติด Major Wound เขายังไม่ตาย แค่หมดสตินะ สกอตกลับตรงกันข้าม เขาได้รับ damage อย่างมาก เขาติด Major Wound และพลังชีวิตหมดจนเหลือศูนย์ เขาไม่ใช่แค่หมดสติ แต่กำลังจะตายด้วย สกอตจะต้องทอย Constitution ใน turn ของเขาในทุกๆรอบ ถ้าเขาได้ fail เขาจะตาย เพื่อจะช่วยเขา เขาจะต้องถูกทำให้คงที่ด้วย First Aid เพื่อไม่ให้สกอตตาย ลูซิลใช้ First Aid กับเขา และเขาได้พลังชีวิตชั่วคราวมาหนึ่ง แต่เขาก็ต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์ ถ้าเขาไม่ถูกพาไปโรงพยาบาล หรือไม่มีใครใช้ skill Medicine กับเขาแล้วก็ ในทุกการจบ turn เขาจะต้องทอย Constitution ถ้าเขาทอยได้ fail เขาจะกลับไปสู่สถานะกำลังจะตายอีกครั้ง และต้องใช้ First Aid กับเขาอีกครั้ง เนื่องจากสกอตและฟีเนียสสลบไปแล้ว สถานการณ์ตอนนี้จึงแย่สุดๆ และแย่ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้เป็น turn ของกูอีกครั้ง และมันโจมตีลูซิล ในตอนนี้ทุกอย่างดูสิ้นหวัง ลูซิลสามารถเล่นง่ายๆ ด้วยการไม่ทำอะไรเลย และยอมรับวาระสุดท้ายของตน ถ้าเธอทำอย่างนั้น กูก็จะโจมตีโดน ก็ต่อเมื่อทอยไม่ได้ fumble และเป็นจุดจบของเธอ แต่ไม่ เธอไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ เธอเลือกที่จะสู้กลับ เจ้ากูทอยได้ hard success เธอทอยได้ normal success แน่นอนว่าทอยได้ไม่ดีพอ แต่อย่าลืม เธอยังมีค่าโชคอยู่ เธอเลยจ่ายมันไปเยอะมาก เพื่อให้การทอยของเธอเป็น extreme success แล้วสวนกลับไปได้อย่างสวยงาม และด้วยทั้งหมด เธอปราบมันลงได้ ลูซิลได้ทำการใช้ First Aid ให้กับฟีเนียสได้สำเร็จ ทำให้เขากลับมามีสติอีกครั้ง และต่อมาเธอใช้ skill Medicine ให้กับสกอตเพื่อหยุดสถานะกำลังจะตาย ทุกคนยังรอด และนั่นแหละทุกคน วิธีที่คุณจะใช้เวลาต่อสู้ใน Call of Cthulhu ดังนั้นอย่าลืมกด Subscribe เพื่อดูวิดีโอตอนการยิงปืนล่ะ และขอบคุณวิดีโอจากช่อง Don't Stop Thinking ลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่างแล้ว สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป